ก็จะเป็นการ์ดเรียงเรียงกันไว้อยู่แล้วนะการ์ดทุกอย่างที่เรียงมันก็จะจัดเรียงอยู่ในอ่าในนี้อยู่แล้วนะครับ ก็คือเราแค่เอา showcase มาเรียง set up ทุกๆเช้า So this one this next are the baseball เสร็จละนะครับ แล้วเราก็มีเช็ดกระจกให้มัน clean นิดนึงนะครับ ก็รองานเปิดค่ะก็จะมีลูกค้าเข้ามานะครับ โอ้ วี ไอ พี กำลังจะเข้าได้แล้วนะครับ อีก ห้า นาที ขอให้ขายได้เยอะๆ แล้วก็ซื้อเยอะๆ นะครับ Hey, what's up, brother? Good morning. Good, good. นี่ทุกครั้งนะครับ อย่างบรรยากาศงานที่อเมริกาเนี่ยก็คือ ผมจะไม่ได้เอา showcase หรือไม่ได้เอาการ์ดกลับนะครับ การ์ดในเนี้ยมูลค่าเป็นล้านเหรียญอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับ แต่ที่นี่เนี่ย security หรือหรือแบบการรักษาความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับ ทุกคนจะทิ้งการ์ดไว้ที่นี่หมดเลย เพราะว่าทุกอย่างมันจะอยู่ใน showcase นะครับ มันก็ต้องขนใส่รถแล้วก็ขับกันมานะครับ ไม่สามารถบินมาได้สำหรับงานนี้เนี่ยเอามาทั้งหมด ยี่สิบสาม showcase นะครับ ยี่สิบสาม showcase เพราะว่าหนึ่ง showcase เนี่ยจะใส่การ์ดได้ประมาณ ห้าสิบถึงร้อยใบนะครับ ห้าสิบ ใบถึงร้อยใบแล้วแต่ว่าเราจัดในรูปแบบไหน แล้วก็ทุกครั้งที่เวลาจบงานในแต่ละวันใช่ไหมครับ ก็ก็คือจะทิ้งการ์ดไว้ที่งานเลย ไม่เคยหายเลยแม้แต่ครั้งเดียว ตั้งแต่เล่นการ์ดมาหรือจัดงานมานะครับ ระบบความปลอดภัยเขาดีจริง ๆ